ความคืบหน้าจากกรณีจากการที่ในพื้นที่จังหวัดพิจิตรพบผู้ติดเชื้อโควิดเป็นรายแรก เป็นหญิงสาววัย ยี่สิบห้า ปีที่ลักลอบเข้ามาจากประเทศเมียนมาจากนั้นกลับมาที่หอพักซึ่งเป็นห้องเช่าอยู่ในเขตเทศบาลเมืองพิจิตร จากนั้นในช่วงเวลาวันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า และ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้ออกเที่ยวกลางคืนกับเพื่อนๆ สามคนโดยไปที่ผับเบิร์ดบาร์และผับค็อกไคโดล็อกพิจิตร ล่าสุดวันนี้นักท่องเที่ยวยามราตรีเป็นวัยรุ่นและวัยทำงานที่ได้ไปเที่ยวสถานบันเทิงทั้งสองแห่งในช่วงวันและเวลาดังกล่าว เมื่อทราบข่าวต่างขวัญผวาวิตกว่าตนเองนั้นจะได้รับเชื้อโควิด สิบเก้า จึงพากันแห่มาที่โรงพยาบาลพิจิตร หลังจากที่ผู้ว่าแถลงข่าวทำให้โรงพยาบาลพิจิตรต้องระดมทีมแพทย์และพยาบาลดำเนินการสอบประวัติและคัดกรองแบ่งกลุ่มตามหลักวิชาการแพทย์ ซึ่งก็พบว่านักท่องเที่ยวยามราตรีมีทั้งวัยรุ่นวัยทำงานวัยเรียนจำนวนเกือบ ห้าร้อย คน ที่แตกตื่นมาขอตรวจในส่วนของเศรษฐกิจและการค้าในเขตตลาดพิจิตรทันทีที่เมื่อวานนี้ที่ผ่านมาผู้ว่าพิจิตรมีการแถลงข่าวพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า จำนวนหนึ่งราย ผู้สัมผัสใกล้ชิดอีกสี่ราย รวมถึงนักท่องเที่ยวสถานบันเทิงสองแห่งในช่วงวันดังกล่าว ซึ่งน่าจะมีจำนวนหลายร้อยคน ทันทีที่ข่าวได้แพร่สะพัดออกไปเทศกาลงานงิ้วและถนนคนเดิน หรือเทศกาลหมูสะเต๊ะอร่อย หอยทอดรสเด็ดที่จัดขึ้นเป็นสตรีทฟู้ดบริเวณ ถนนกลางตลาดเทศบาลเมืองพิจิตรที่จัดขึ้นในช่วงระหว่างวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็ปรากฏว่าจากที่เคยคึกคักขนาดนี้ก็ยังคงเงียบเหงา นักท่องเที่ยวหายไปเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์